สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมาสอนควงมีดบาลิซองตามเกม Standoff 2 นะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ โอเคสำหรับ trick แรกของ Standoff นะครับเรียกว่าง่ายๆเลยก็คือจับ Safe Handle นะครับ สะบัดออกไป หมุน รับ แค่นี้นะครับจับ Safe Handle สะบัดออกไป หมุน รับ แค่นี้เลยนะครับ ต่อมา trick ที่2ครับ trick นี้บอกก่อนว่าจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ 100% นะครับเนื่องจากแอนิเมชันกับคนเล่นเนาะมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของการเคลื่อนไหวของมีดนะครับโอเคสำหรับอันนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่ เปิดมีดแบบนี้ นะครับอันดับแรกคือปล่อย แล้วก็หมุนเพื่อให้พับลงในลักษณะนี้ครับโดยการจับด้าม Safe Handle ไว้นะครับ เปิด ปล่อยหมุน นะครับพอลงในลักษณะนี้แล้วเนี่ยให้เราเหวี่ยงขึ้นรอบนิ้วโป้งนะครับให้หมุนรอบนิ้วโป้ง แล้วก็ จับ พอจับด้าม safe ปุ๊บให้เราพลิกหมุนนะครับ สะบัดขึ้น แล้วก็หมุนมาเปิด นะครับ โอเคจับ safe handle นะครับ ในลักษณะเปิดอยู่ สะบัดลง หมุนรอบนิ้วโป้งนะครับ ปึ๊บสะบัดขึ้นแล้วก็หมุนมาเปิดนะครับซึ่งตอนเปิดเนี่ยเราก็เปิด แค่มาชนในลักษณะนี้เหมือนในเกมแล้วค่อยเอามือออกมารับอีกหนึ่งทีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำต่อเนื่องให้ดูครับ เปิดอยู่นะครับหมุนรอบนิ้วโป้งขึ้นลง ปิด นะครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับการสอนควงตามเกม Standoff นะครับก็เรียกว่าเป็นทริคที่ไม่ได้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับก็อาจจะต้องอาศัยการฝึกไปเรื่อยๆเพื่อให้สามารถควงได้ดู smooth มากขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีเกมหรือมีหนังหรือมีอะไรก็ตามที่อยากให้สอนควงนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะหามาสอนควงกันนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ